จัด จัด
พี่น้องจ๋า เบิ่ง
โอ้ พี่น้อง คักแท้
เห็นเขาเจ้าย่าง โอ้ เป็นตาแซ่บแฮง เจ็ดไม้ 100
เสียงเพลงนี่เสียงถนนคนเดินเด้นี่
เนี่ย มาจ้า แซ่บๆ นำกัน
อื้อหือ
แซ่บ
มันพันตัวบัดนี้คือกันตัว มาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อ
แซ่บๆ นำกัน แคบหมูพัน
เด็ดแฮง
ขนมจีนพันแคบหมูไปเลย โอ้โห
หมูหนัก
แคบหมู
มาเด้อครับพี่น้อง มากินตำซั่วปลาหมึกไข่ย่างพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ จังบ่บัดนี้ เอาเพิ่นนี่แม่ถ่ายคลิปอ้วนเอ้ย เฮ็ดข่อยก็เฮ็ดมาให้แล้ว จะเอาจังได๋อีก ให้ข่อยถ่าอีกบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เออ
ข่อยส่องกระจกซื่อๆ แหม
โอ้ ข่อยถ่าติเดี๋ยวนี้
นี่ น้องจ้า เบียร์ได้ปลาหมึกไข่จ้า เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องจ้า
มา มาพี่น้อง มา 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 โอ้ย ได้การเลย ลงมาแล้วละ ขอบคุณครับลูก เยี่ยม <coughs> ใส่ลูกไส้เอาทิชชู่มาให้พี่น้อง <coughs> อู้ เอาไฟออก ได้การเลยเห็นบ่ มึงบ่ เอากินรสนี้นะ
แคบหมู
เดียงเดิงเดียงดัง
แคบหมู เดียงเดิงเดียงดัง เดียงดังว่ะ
อันนี้ละ นี่ละ เดียงยานหรอก <coughs> ปาดพี่น้องเบิ่ง แคบหมูยักษ์ เบิ่งแคบหมู มีแต่ตอนใหญ่ๆ เอานี่ โอ้ย กินบ่เบิดเด้
บังปลาหมึกข่อยไหม
ปาดเบิ่ง
โคตรแคบหมู
แคบหมูยังนี่ พุ้นน่ะ
โคตรแคบหมู มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง
โอ้โห
กินกันเลยเด้อป๊าป๊า นี่ กินจังซี่
คำละตัวบ่ จังใด
แม่น คำละตัว
จัด จัด จัด
พี่น้องจ้า
โอ้ พี่น้อง คักแท้
เห็นเขาเจ้าย่าง โอ้ เป็นตาแซ่บแฮง เจ็ดไม้ 100
เสียงเพลงนี่เสียงถนนคนเดินนี่นี่
เนี่ย มาจ้า แซ่บๆ นำกัน
อื้อหือ ข่อยจัดนำเนี่ย เป็นจั่งใดวะ
แซ่บ
มันพันตัวบัดนี้คือกันตัว มาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อ อื้อหือ
หมึกไข่ร้านนี้โคตรอร่อย
ร้านไหนเนี่ย
ร้านสมัยตอนที่เราขายของอะ ที่ว่าขายตัวละ 15 บาท อันนี้ตัวละ 15 บาท
อร่อย
ที่เบียร์กินครั้งหนึ่งแล้วเบียร์บอกว่าหนุ่ยอร่อย พอทีนี้จะไปซื้อมาแล้วมันหมด แล้วเขาก็ไม่ขายอีกเลย แล้วหนุ่ยก็ไม่ได้กินอีกเลย แซ่บๆ นำกัน แคบหมูพัน
เด็ดแฮง
ขนมจีนพันแคบหมูไปเลย โอ้โห
หมูหนัก ดูปูก่อน ป้าเอาปูมา ปูนี่น้ำดองนี่พ่อเฒ่าเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง อุ้ย ไข่ กินก่อน ไข่เนี่ย
บาดปากเด้อ
บ่บาด กินเป็นแล้วเนาะ
ดอกไม้ อ๋อ โอ้ย มัน อันนี้
แซ่บ
ลองอันก่อน
แซ่บครับ ได้กัน
ปลาหมึกจ้ะ พันไปเลย
เด็ดมาก ครับ ครับ เข้ากัน ผักกาดหินก็เข้ากันเนี่ย พี่น้อง ป้ากับหลานมาแต่ตลาด วันใดยังมาถ่ายคลิปว่าซั่น วันสิลงละ
แคบหมู คือมีเสียงเพลงอ่ะ เขาทำดีดีเลย มีที่ให้เรานั่งกินด้วย แล้วก็มีโฟกซอง
กินอยู่ เพื่อนป้าไปกินอยู่
บ่ เป็นตาไปนั่งเนาะ เอาดอกผักเบิดแล้วอะ
ครับ
บังอันปลาหมึกเบิดเหรอ
เอาไหม มันหวานด้วย
หัก
แซ่บ
เนาะ ลองอุ้ยๆ จ้ะ
โอ้ย ตัวมัน ตัวอะไรบ่มีแล้วนี่ปูนี่ เจออยู่บ่ เจ้าหายากว่ะ น้ำบัตรดีจังนี่
ใครชอบกินปูดองอ่ะ ต้องกินช่วงนี้เท่านั้น
มัน
มันหมดละ
มาพี่น้อง
แคบหมู อร่อย ทำไปเลย โอ้ย กินอะไรไม่รอดครับบางอย่าง
มีข้าวตา คุณจวน
อร่อยจ้า
มา ระวังเด้อ
ปลาหมึกโคตรอร่อยเลย
บ่เข้าเนาะ
เขาทำดีดีอะ ย่างสดๆ ให้เลย
บางเจ้าขาว
ย่างตามสั่ง
บ่ ร้านเธอจะขึ้นมา ยังไปเก็บ เก็บอุบลบ่
จาก
ทำไปเพชรจังซวง เฮ็ดงานตอนนอนดึกๆ พี่น้อง <laughs> กับเบียร์นอนดึกพี่น้อง
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนอนดึก เฮ็ดหยังนอนดึก
เบิ่งซีรีส์
เบิ่งหนัง ติดเบิ่งหนัง พาหนุ่ยติดเบิ่งหนัง
บ่ต้องเฮ็ดงานไปนำ คลายเครียด
มีความสุขในห้อง บ่นอนในห้อง ออกมานอนกองกันอยู่ข้างนอก ทั้งๆ ที่ในห้องก็มีทีวี
ผม แต่ว่า
ไม่อยากนอนนะ อยากออกมานอนข้างนอกแบบ
ห้องมันโล่ง
โซฟา ห้องมันโล่ง
นี่เนี่ย เหลืองๆ เนี่ย กัดไหม เอาไหม <laughs> มากันหมดแล้ว
เอาไง เอาอีกอ่ะ เอา
ไม่เอาเหรอ
เอาเลย
มีเส้นพันเลยเว้ย เส้นหน่อยๆ เลย มันเส้นพันละวัด ว้าย เจ้ามาขายให้มันดิ 30 บาท
กะปูอะ
อยู่น้ำมันเขาเด้
แล้วก็เอามาดองเอง กินได้แคบหมูเนาะ แซ่บๆ กรอบๆ คือจะ
น้ำยำมันเหลือเนาะ น้ำดองมันเหลือ
จักเหลือหม่องได้ดองมาเสร็จ ดองจักรอบละน้ำอันนี้
แล้วหลอม
เอาปูมา ดาล้างสะอาดสะอาด
แช่ไว้ก่อน เห็นบ่ เชื่อบ่ อร่อย
เอาพี่น้องจ้า แซ่บ แซ่บแฮงมื้อนี้ แซ่บสุดนิ้วพุ้นละ
แซ่บอีหลี
อ่ะ ดีบ่ สำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้อง เห็นปลาหมึก โอ้ เขาย่างเป็นตากินแฮง เบก็เลย
ครับ
ซื้อมาจ้ะ เจ็ดไม้ 100 ก็เป็นหมึกไข่ค่ะพี่น้องค่ะ ตก เขาบอกว่าเขาขายตัวละ 15 บาทเนาะ
เอาไหม
ไม่เอาละค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบกับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะ
สวัสดีครับ